สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เช่นเคยค่ะ
พบเราสองคนเหมือนเดิมนะคะน้องอ้อม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มีรถดีๆมานำเสนอเนาะ
สำหรับคันแรกเลยจะเป็น Suzuki Celerio ค่ะ
ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพัน เอาง่ายๆว่าโคตรประหยัดน้ำมันพี่
ค่ะ ใช่ประหยัดมากมันจริงๆ
ถือว่าแบบว่าประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรอะถือถือว่าคุ้มอะเนาะ
ใช่ อันนี้ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโลลิตรค่ะน้องอ้อมค่ะ
ใช่พี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ
ใช่
อยากให้คุณลูกค้าลองมาดูเนาะ
ค่ะ ค่ะอ่าตากล้องลองแพนดูค่ะ
ตัวนี้เป็นรถ อ่ะตากล้องแพนดูเลยตัวนี้นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนเนาะตัวนี้
ใช่
นี่
กระจังหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ซูซูกิเลย
สัญลักษณ์ซูซูกิ กระจังหน้าดำซูซู
ใช่
ตัวสัญลักษณ์เป็นโครเมียมนะคะ
ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ
ใช่แล้ว
สี่พัน ถึง ห้าพัน เนาะ
ใช่ค่ะพี่
โดยประมาณจ้ะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างสำหรับรุ่นนี้
ยังไงบ้าง
อ่าลองดูด้านหลังนะคะ
อะ
ด้านหลังก็ขนของได้เยอะอ่า
ยังไง ใช่นี่
ดูนี้ยางอะไหล่พร้อมนะคะอุปกรณ์ครบเลยจริงๆ
โอ้ของครบ ครบจริงๆนะคะ
ใช
ม่า
เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันต่อนะคะ
ไป
ว่าด้านในเนี่ยมันจะกว้างขวางขนาดไหน
ภายในนะคะ เป็นภายในดำเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สภาพนี่ถือว่าเป็นของใหม่มาก อ่ะเนี่ย
ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า
เบาะผ้า
ใช่ค่ะ ตัดลายเป็นตารางสกอตนิดหน่อยเนาะน้องอ้อมเนาะทำให้ดูแบบว่าดูรถโดดเด่นขึ้นมานิดนึงค่ะ
ใช่พี่ อืม คอนโซลด้านหน้านะคะ
ค่ะ
มีแอร์แบ็กตัวนี้นะคะ
อ่า
แอร์แบ็กคู่ แอร์แบ็ก
แอร์แบ็กคู่ค่ะ
คู่หน้า นี่คู่หน้าเนาะ
อ่า แล้วก็ลอง pan ดูที่เครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ Suzuki Celerio เนาะ ทุกอย่างยังเดิมๆค่ะ สภาพเครื่องคือยังต้องถือว่าใหม่มาก รอยอาร์ครอยสียังมีครบนะคะ ยังไม่มีการอ่าได้แกะเกิดอะไรออกมาเลย ทุกอย่างยังเดิมทุกอย่างค่ะ ต้องบอกเลย
อ้อมนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ